สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์โดยอาจารย์หุย หรือช่อง Hui Mayflower Lighthouse of Your Life นะคะสำหรับคลิปนี้จะเป็นคลิปการทำนายดวงชะตาประจำเดือนกันยายน 2563 ของชาวราศีกรกฎ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 กรกฎาคมถึง 12 สิงหาคมนะคะ แจ้งไว้ก่อนนะคะว่าการทำนายดวงแบบนี้จะเป็นการทำนายแบบกว้างๆไม่ได้จำเพาะเจาะจงดวงใครเป็นพิเศษ ดังนั้นจะให้ตรงทุกท่านเลยก็คงเป็นไปได้ยากนะคะ หากมีข้อผิดพลาดประการใดไปอาจารย์ก็กราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย อย่าลืมช่วยกันกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องของอาจารย์หุยด้วยนะ ใครที่ชอบอ่านดวงรายวันก็ไปติดตามจากแฟนเพจของอาจารย์ Hui Mayflower กันได้ และหากใครสนใจดูดวงส่วนตัวก็สามารถติดต่อได้ทาง Line ID hui.sivorarak หรือค้นหาได้จากเบอร์โทร 0869990483 ได้เลยนะ มาดูกันนะคะว่าดวงในช่วงเดือนกันยายนนี้ของชาวกรกฎเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ดวงในช่วงเดือนกันยานี้ของชาวราศีกรกฎนะคะ เรื่องทั่วๆไปของตัวคุณนะคะนะในช่วงนี้นะอาจารย์มองว่าน่าจะมีเรื่องที่ชวนหงุดหงิดนะคะนะอารมณ์ไม่ค่อยมั่นคงเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะคะนะแล้วก็คุณอาจจะรู้สึกแบบรำคาญคนอื่นนะคะ แล้วก็ระแวงสถานการณ์อยู่บ้างเหมือนกันนะคะ สถานการณ์ต่างๆนะคะไม่ค่อยแน่นอนสักเท่าไหร่นะคะ ตัวคุณอาจจะเป็นคนตัวเล็กๆนะแต่ว่าหาญกล้าที่จะต่อสู้กับอำนาจบาตรใหญ่หรือว่า เรียกว่าเป็นคนช่วงนี้จะค่อนข้าง พละกำลังเนี่ยจะค่อนข้างแข็งกล้านะคะนะต่อให้มีช้างมาคุณก็พร้อมที่จะสู้อะนะ เดือนนี้นะคะ ต่อมานะคะไพ่ในเรื่องของการเงินนะคะ Two of Swords นะคะอาจารย์มองว่าเงินเงินทองทองก็จะทำให้คุณหงุดหงิดหัวเสียอีกเช่นกันนะคะ แล้วก็อาจจะมีปัญหาน่าอึดอัดบางอย่างเข้ามาทำให้คุณรู้สึกแบบไม่สบายใจนะคะ แล้วก็ไม่รู้จะแก้ปัญหายังไงดีนะคะนะแต่อาจารย์มองว่าปัญหาเรื่องเงินเงินทองทองที่มันจะเกิดขึ้นในช่วงเดือนกันยาเนี้ยนะตลอดมาเนี่ย สถานการณ์มันไม่น่าจะแย่ไปกว่าเดิมอะค่ะนะมันก็จะทรงๆตัวอยู่แบบนี้นะคะ เพียงแต่ว่าคุณก็จะรู้สึกแบบมันอึดอัดอะแก้ปัญหาไม่ได้นะคะเผลอๆจะมีศัตรูหรือมีคู่แข่งเรื่องของเงินเงินทองทองเข้ามานะคะ อาจจะมีปัญหาที่เราอาจจะต้องเหมือนแบบ เครื่องมือสื่อสารเสียหายนะอาจจะต้องเสียเงินในการซ่อมแซมนะคะ การตกลงเจรจาสัญญา หรือว่าพูดคุยเกี่ยวเรื่องเงินเงินทองทองกับใครเนี่ยก็เหมือนแบบมันอึกอักน้ำท่วมปากนะคะ บางทีก็พูดคุยกันไม่รู้เรื่อง พูดกันไปอย่างเข้าใจกันไปอย่างนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ ต่อมานะคะในเรื่องของสังคมสิ่งแวดล้อมรอบข้างนะคะ เพื่อนฝูงด้วยนะ พบสหชานี้คุณได้ Nine of Cups นะคะเพื่อนฝูงคนรอบข้างเนี่ยจะชวนไปปาร์ตี้บ่อย หรือชวนไปงานเลี้ยง หรือมีงานมงคลงานสังสรรค์เข้ามาอยู่เรื่อยๆนะคะ ชวนคุณไปทานข้าวนะ ไปบุฟเฟ่หรือไปทานอาหารดีๆ ไป อยู่ในสังคมแวดล้อมของคนที่แบบกินเก่งนะคะหรือว่าชอบเที่ยวเก่งหาความสุขสำราญใจอะไรประมาณนี้นะ ต่อมานะคะไพ่ในภพพันธุนะคะเรื่องราวเกี่ยวกับบ้านช่องห้องหออสังหาริมทรัพย์คนในครอบครัวนะคะ Ace of Pentacles นะดูเหมือนว่าบ้านช่องหรือว่ารถลาที่คุณขับเนี่ยกำลังจะให้โชคนะคะนะก็ลองเปิดดวงชะตานะคะเล่นตามเลขที่บ้านเลขที่ทะเบียนรถนิดนึงนะคะนะอย่าปล่อยโอกาสนี้ผ่านไปนะคะแล้วก็มีโอกาสที่ว่าคุณจะได้โชคได้ลาภได้อะไรดีๆบางอย่างเนี่ยจากครอบครัวด้วยอาจจะเป็นมรดกหรืออาจจะเป็นส่วนแบ่งอะไรแบบนี้ขึ้นมานะคะ ต่อมานะคะไพ่ในภพปุตตะนะคะไพ่คุณได้ไพ่ The Hierophant นะคะช่วงนี้บุตรหลานบริวารของคุณมีโอกาสที่จะได้เรียนต่อในระดับที่สูงมากขึ้นหรือว่าช่วงนี้เขาจะมีพุทธิปัญญานะคะมีไอเดียหรือมีความรู้มีอะไรใหม่ๆนะแล้วก็จะเก่งในเรื่องของการวิเคราะห์นะคะเรื่องของการค้นคว้าหาข้อมูลนะคะคุณไม่รู้อะไรเนี่ยเผลอๆถามลูกน้องถามเด็กนะคะหรือว่าให้เขาไปหาให้เนี่ยอาจจะออกมาได้ความรู้ได้ไอเดียได้อะไรดีๆที่มันกว้างขวางกว่าคุณไปหาเองซะด้วยซ้ำไปนะคะบุตรหลานบริวารก็อาจจะเอาข่าวในเรื่องของการสอบได้การชิงทุนได้นะคะมาบอกคุณนะหรือว่าอาจจะมีลูกหลานใครบางคนที่ช่วงนี้อาจจะตัดสินใจแบบอยากจะบวชอยากจะศึกษาธรรมะให้มากขึ้นนั่นเองนะคะต่อมานะคะไพ่ในภพอรินะคะNine of Pentacles แบบนี้นะคะปัญหาของคุณในช่วงเดือนกันยายนเนี้ยชาวกรกฎนะอาจจะเป็นคนที่คิดมากคิดเยอะคิดละเอียดรอบคอบมากเกินไปนะคะบางครั้งเนี่ยมันทำให้คุณแบบว่าไม่กล้าที่จะลุยไม่กล้าที่จะลงมือทำอะไรนะคะเพราะว่ากลัวว่ามันไม่ perfect กลัวว่ามันยังไม่ดีพอนะคะมันก็เลยทำให้คุณน่ะนะสุดท้ายแล้วก็ไม่กล้าที่จะลุกขึ้นมาทำอะไรเลยมันไม่หรือว่ามันไม่มีความก้าวหน้าอะไรขึ้นมาเลยนะ ต่อมานะคะไพ่ในเรื่องของความรักนะคะภพปัตตนินะ Eight of Swords นะคะนะสถานการณ์โดยรวมเรื่องของความรักนะน่าอึดอัดมากๆเลยทีเดียวนะคะสำหรับคนโสดนะคะคุณอาจจะช่วงนี้นะคะรักใครชอบใครก็อาจจะยัง ไม่สมหวังนะคะนะถ้าไม่ เขาอาจจะติดพันธะอะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่นะคะหรือว่าเขาอยู่ในสถานะกับระหว่างคุณกับเขาเนี่ยไม่สามารถที่จะมาคบหาหรือมาดูใจกันได้ สำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วหรือมีแฟนแล้วนะคะนะอาจารย์มองว่าเขาอาจจะติดปัญหาหนี้สินอะไรอยู่บางอย่างหรือว่าติดปัญหาประเภทที่เขา อาจจะถูกมัดมือชกให้ไปแก้ไขปัญหาแทนคนอื่นไปรับหนี้แทนคนอื่นนะคะคนรักของคุณเนาะ สำหรับคนที่มีคนคุยเนี่ยนะคะหรือว่าสถานะยังไม่ชัดเจนเนี่ยอาจารย์มองว่าคนที่คุณคุยอยู่อะนะน่าจะมีคอมมิตเมนต์อยู่น่าจะติดสถานะกับใครบางคนอยู่นะคะหรืออาจจะเป็นตัวฝั่งคุณเองก็ได้นะคะแล้วก็เหมือนแบบยังไม่สามารถจะเคลียร์ได้นะคะเขายังเลิกกันไม่ได้หรือว่าคุณยังไม่สามารถจะตัดใจจากคนเก่าหรือว่าจัดการเรื่องของแบบในอดีตได้อย่างสิ้นเรื่องสิ้นราวนะ ดังนั้นถ้าถามเรื่องของความก้าวหน้าในความสัมพันธ์เนี่ยคนที่มีคนคุยอาจารย์มองว่ามันก็ยังอยู่เหมือนเดิมอ่ะเผลอๆเดือนนี้จะมีบรรยากาศที่น่าอึดอัดมากขึ้นซะด้วยซ้ำไป ต่อมานะคะไพ่ในภพมรณะนะคะ Seven of Cups นะคะอาจารย์มองว่าชาวราศีกรกฎน่าจะมีปัญหาสายตานะคะนะแล้วก็ปัญหาเกี่ยวกับ เรื่องของความคิดที่ค่อนข้างฟุ้งซ่านนะคะนะบางทีบางครั้งเนี่ยบางวันก็ไปกินอะไรมาก็ไม่รู้มากมายนะคะแล้วก็เกิดปวดท้องเกิดเป็นนู่นเป็นนี่ลำไส้อักเสบมั่งท้องเสียมั่งอะไรมั่งขึ้นมาเงี้ยแล้วคุณก็ไม่สามารถที่จะหาสาเหตุได้นะคะนะโรคภัยที่จะเกิดขึ้นมาในช่วงเดือนกันยาเนี้ยนะคะมันมีหลายสาเหตุมากเกินไปบางทีก็กินยาผิดกินยามากเกินไปจนคุณไม่รู้แล้วว่าเฮ้ยคุณป่วยเพราะว่าคุณป่วยจริงๆหรือว่าคุณกินยาจนป่วยกันแน่นะคะ ต่อมานะไพ่ในภพสุภะนะคะคุณได้ไพ่ The Devil นะคะ เจ้านายหรือว่าคนที่มีอาวุโสมากกว่าหรือว่า ผู้ใหญ่ที่เราเคารพนับถือเนี่ยช่วงนี้อารมณ์ไม่ค่อยมั่นคงนะคะหงุดหงิดฉุนเฉียวโมโหก็ง่ายนะคะดังนั้นก่อนที่คุณจะเข้าหาผู้ใหญ่เนี่ยดูทิศดูทางอารมณ์เขาดีๆนิดนึงนะคะไม่งั้นเดี๋ยวเขาเหวี่ยงใส่คุณได้นะคะช่วงนี้คนที่อายุมากกว่าเนี่ยคุณยังเชื่อใจไม่ได้นะคะบางทีคุณอาจจะโดนคนแก่หลอกเอาก็ได้นะระยะเนี้ยนะ ต่อมานะคะไพ่ในภพกัมมะนะคะ Queen of Cups นะคะดูเหมือนเรื่องของการงานระยะนี้เนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะเป็นงานที่ปรึกษางานสอนงานดูแลนะคะงานพยาบาลจิตแพทย์งานที่ให้คำปรึกษาคนอื่นชี้แนะคนอื่นนะคะอาจจะเป็นครูแนะแนวนะคะหรือกระทั่งเป็นหมอดูนะคะเป็นโหรเป็นอะไรพวกนี้นะคะนะช่วงนี้งานจะเริ่มเยอะเริ่มเข้ามามากขึ้นนะเงินทองไม่ได้เยอะหรอกแต่คนเนี่ยที่จะเข้ามาให้คุณดูแลหรือว่าให้คุณชี้แนะนู่นนั่นนี่เนี่ยมันเยอะมากขึ้นจริงๆนะคะตัวคุณเองก็อย่าใช้อารมณ์นะคะอย่าใช้ความรู้สึกเข้าไปพัวพันกับเรื่องของการงานมากเกินไปนะคะมันจะเครียดได้ง่ายนะในช่วงเดือนนี้นะคะ ต่อมานะคะไพ่ในภพลาภะนะคุณได้ไพ่ The Tower นะคะ คุณมีโอกาสที่จะมีโชคลาภเหมือนกันแต่ทีนี้มันอาจจะเป็นลักษณะของทุกขลาภนะคือได้มาก่อนแล้วอาจจะเสียไปทีหลังหรือว่าได้มาแล้วเนี่ยอาจจะสูญเสียสิ่งอื่นไปนะคะหรือว่าได้ความเดือดร้อนแถมมาด้วยนะคะหรือว่าเป็นลักษณะที่เรียกว่าคุณอาจที่จะต้องเดือดร้อนก่อนหรือเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาก่อนนะคะคุณถึงจะได้ค่าชดเชยนะคะหรือว่าอาจจะได้แบบผลตอบแทนอะไรพวกนี้มาในภายหลังนะคะซึ่งอาจารย์มองว่าจริงๆแล้วไม่ว่าทางไหนก็ไม่ค่อยจะดีทั้งนั้นนะโอเคนะคะสำหรับไพ่ใบสุดท้ายนะคะคุณได้ไพ่ The Death นะคะไพ่ในภพวินาศแบบนี้นะคะส่วนใหญ่แล้วสิ่งที่จะทำให้คุณเสียหายเสียโอกาสนะคะอาจจะเป็นความเจ็บป่วยของตัวคุณเองนะคะหรือเรื่องของการงานที่ มันเสียหายเกิดขึ้นอะนะแล้วทำให้คุณแบบเสียโอกาสในเรื่องของการทำกำไรนะคะอาจจะได้ของไม่ดีมาแล้วปรากฏว่ามาเจอของว่ามันแบบมันใช้ไม่ได้แล้วมันคืนไม่ได้คุณก็ขาดทุนอะไรทำนองนี้นะคะแล้วก็ความเสียหายหรือว่าสิ่งที่มันถูกหมกเม็ดไว้นะข้างหลังเนี่ยมันจะอาจจะ เขาเรียกว่าคือสิ่งที่แบบแย่ๆในอดีตมันอาจจะผุดกลับขึ้นมาในเดือนกันยานี้ทำให้ปัจจุบันเนี้ยนะคะคุณเสียประโยชน์ในปัจจุบันได้นะ โอเคนะคะก็จบกันไปแล้วนะสำหรับดวงในช่วงกันยานี้ของชาวราศีกรกฎนะคะใครสนใจดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์ ID มาได้เลยนะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย